พีชจ๋า จำได้ไหมว่าคืนนี้เรามีนัดทำอะไรกันนะ
อะไรเนี่ย
พี่อาร์ม
พีทอยู่นี่ แล้วนี่ใครอ่ะ
เอาก็ น้องสาวหนูไง จะมาอยู่กับเราสักพักอ่ะเคยบอกพี่อาร์มไปแล้วนี่คะพี่อาร์มจำไม่ได้หรอ
เฮ้ย จริงด้วยว่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอมมี่นะคะ เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่พีชค่ะ
พีทแต่ว่า ทำไมพี่ไม่บอกพี่ก่อนอะว่าน้องจะมาวันนี้อะ
ขอโทษด้วยค่ะมันกระทันหันไปหน่อยอ่ะ
พีท พี่ขอตัวก่อนนะ
พี่อาร์มนี่เป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้มาเอมี่มากินอันนี้ด้วยกันดีกว่า ขอโทษด้วยนะพี่อาร์มเพิ่งอาบน้ำเสร็จอ่ะก็เลยแต่งตัวโป๊มาต้อนรับนิดนึง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ผู้ชายก็งี้แหละ พี่อาร์มคะ คือ หนูจะซิทอัพอะค่ะ พี่อาร์มมาจับขาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เอมี่ นี่เอมี่ จะออกกำลังกายตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอมี่ เรื่องเมื่อวานอ่ะ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ก็คิดว่าเอมี่เป็นพีซ พี่อาจจะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว เฮ้ย
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยล่ะค่ะ ก็ของดีมันก็มีไว้โชว์อยู่แล้วนี่นะ
แสดงว่า เอมี่เห็นหมดแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูเห็นหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อาร์มต้องรับผิดชอบนะคะ มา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 จับขาให้หนูแล้ว
ได้จ้ะ จะจับขานะ เอมี่ พี่เพิ่งนึกได้อ่ะพี่ต้องไปทำกับข้าวให้พีทก่อนพี่ไปก่อนนะ
เอ้าพี่อาร์มคะไปไหนล่ะหนูยังซิทอัพไม่เสร็จเลย
ไป
พี่อาร์มคะ เอมมี่ทำโยเกิร์ตหกอะค่ะเลอะไปหมดเลย พี่อาร์มหยิบทิชชู่ให้หน่อยสิคะ
ได้จ้ะ นี่
ช่วยสิคะ
เอมี่เอมี่เอมี่อย่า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 
ทำไมเหงื่อซกขนาดนี้ล่ะคะ
เออ
เฮ้ยตอนนี้พี่พีชไม่อยู่บ้าน จริงๆเนี่ย มากกว่านี้ก็ทำได้นะคะ
เอ้ยอย่าเอมี่อย่าอย่า
หนูกลับมาแล้วค่ะ
โอ๊ย
วันนี้งานที่บริษัทยุ่งมากเลยอ่ะ แล้วนี่เป็นยังไงบ้างอยู่บ้านกันสองคนวันแรก
ก็ดีค่ะ แต่ หนูอะเริ่มอิจฉาพี่พีชแล้วนะเนี่ยแฟนพี่พีชเนี่ย ทั้งหล่อ ทั้งทำอาหารอร่อยเลยค่ะ จนหนูเนี่ยอยากอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย
เป็นอะไรคะพี่อาร์มโอเคไหม
โอเคจ้ะ
แหมก็ถ้าเอมี่อยากอยู่อ่ะก็อยู่เลยสิไม่เห็นเป็นไรเลย
ฮะ
แต่ ดูท่าทางพี่อาร์มแล้วเขาคงไม่อยากให้หนูอยู่ละมั้งคะ
เออเออ เปล่านะเอมี่ ถ้าเอมี่อยากอยู่ก็อยู่ได้เลย บ้านพี่กับพีทก็เหมือนบ้านเอมี่นั่นแหละ
ใช่อะไรที่เป็นของพี่อ่ะก็เหมือนเป็นของเอมี่นั่นแหละ อะไรเล่า
พี่อาร์มคะ
เอมี่
นวดเท้าให้หนูหน่อยสิคะหนูอะเมื่อยไปหมดแล้วอะค่ะนะคะ นะนะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเมียพี่มาเห็นนะ
อืม ไม่เห็นจะเป็นไรเลย พี่พีชเขาไม่ใช่คนคิดมากอะไรแบบนั้นหรอกนะคะอีกอย่างหนึ่ง หนูอะก็เหมือนน้องสาวพี่คนหนึ่งไม่ใช่หรอ พี่บอกเองนะว่าจะรับผิดชอบ
พี่ก็บอกแล้วไงเอมี่ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วไงคะ เมื่อวานพี่พีชพูดเอง ว่าของพี่พีชก็เหมือนของหนู ถ้าอย่างนั้น สามีพี่พีชก็เหมือนสามีหนูเหมือนกัน ว่าไหมล่ะคะใช่ไหม
เอมี่แต่ มันไม่ใช่แบบนั้นเอมี่นะ
ไหนๆพี่พีชก็มาอยู่บ้านแล้วเนี่ย หนูว่า เรามา
เอ้ย พี่เวทใจเย็นก่อนนะใจเย็น ไหนๆคืนนี้พีทก็ไม่อยู่แล้วอ่ะ เรามีเวลาอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยนะ
จริงเหรอ นี่พี่พูดแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวหนูจะรอที่ห้องนะคะ มาแล้วเหรอคะ
เอ้ยเอมี่ เอ้ยใจเย็นก่อนนะเอมี่ใจเดี๋ยว อย่ารีบร้อนเอมี่เดี๋ยว
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
สามีพี่อะเข้ามาในห้องหนูได้ยังก็ไม่รู้ แล้วเขาก็พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายหนูด้วยอะ
เดี๋ยวนะ แสดงเก่งเหมือนกันนี่เรา แต่ว่า รับบทเป็นเหยื่อนะ เมื่อกี้ เอมมี่ยังผลักพี่ลงเตียงอยู่เลยนี่
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่พีท
พี่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะเอมมี่ เอมมี่เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่นะ เอมมี่ให้สามีของพี่ ลงไปนอนบนเตียงกับเอมมี่ได้ยังไงอะ
พีท พี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ
ค่ะ มีอะไรคะพี่อาม
เรื่องเอมมี่นะพีท พี่ว่า อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
ทำไมอะคะ เอมมี่ก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรนี่
พี่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้
อะไรเนี่ยพี่อามเป็นอะไรเนี่ย
เอมี่ดูแปลกๆนะ พยายามจะเข้าหาพี่อ่ะ
ฮะ เอมมี่เป็นน้องสาวแท้ๆของหนูนะทำไมพี่อามคิดแบบนั้นล่ะ ที่ผ่านมา พี่พยายามปกป้องเอมมี่ตลอดนะ พี่พยายามคิดว่า มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะ แต่เอมมี่ก็ไม่หยุด ที่จะให้ท่าสามีพี่อะ พี่ผิดหวังในตัวเอมมี่จริงๆ
พี่พีทพี่พีทฟังหนูก่อนนะ คือมันยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะพี่
แล้วยังไง ต้องรอให้มีอะไรกันก่อนเหรอ เมื่อเช้าพี่เห็นหมดแล้ว พี่เห็นหมดแล้วว่าเอมมี่ทำอะไรอะ ออกจากบ้านพี่ไปเลย ออกไป ไม่อย่างนั้นพี่จะฟ้องพ่อกับแม่
พี่พีท หนูขอโทษ พี่ให้อภัยหนูเถอะนะ นะ
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว พี่ไม่เหลือความไว้เนื้อเชื่อใจเลยเอมมี่อีกแล้ว ออกไป
พีท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ